เรื่องเริ่มต้นที่จิ๊บ หนุ่มนักข่าวสาระแนจากเมืองไทย ได้รับมอบหมายให้บินไปญี่ปุ่นทำข่าวสาระแนเรื่องวัฒนธรรม และวิถีชีวิตคนญี่ปุ่น ฉากนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการเตรียมตัวของจิ๊บ มีการแซวมุกตลกเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปเมืองนอก และการปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ จิ๊บมาถึงโตเกียว เจอสภาพแวดล้อมที่แปลกตา มีฉากฮาๆที่จิ๊บพยายามสื่อสารกับคนท้องถิ่น โดยภาษาญี่ปุ่นที่งูงูปลาปลา ทั้งเจออาหารแปลกๆ วัฒนธรรมที่ต่างกัน และความงงงของจิ๊บที่ต้องปรับตัว ฉากนี้เต็มไปด้วยมุกตลกและความน่ารักของตัวละคร ระหว่างทำข่าว จิ๊บบังเอิญไปเจอเรื่องลับเกี่ยวกับแก๊งญี่ปุ่นที่มีอิทธิพลในย่านนั้น จิ๊บเริ่มสงสัยและเริ่มสืบสวนเรื่องนี้อย่างลับๆ ฉากนี้มีความตึงเครียดปนความฮาเพราะจิ๊บใช้วิธีแปลกๆในการสืบสวน เมื่อจิ๊บเข้าใกล้ความจริง แก๊งญี่ปุ่นก็เริ่มระแวงและตามล่าเขา เกิดฉากบู๊ไล่ล่าที่ทั้งดุเดือดและขำขันในเวลาเดียวกัน จิ๊บต้องใช้ทั้งไหวพริบและความกล้าหาญเพื่อเอาตัวรอด ฉากนี้มีทั้งวิ่งหนี การต่อสู้ และมุกตลกแทรกเป็นระยะ ในระหว่างผจญภัย จิ๊บได้รู้จักกับเคน ชายญี่ปุ่น ที่ช่วยเหลือเขา ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนกัน และร่วมมือสืบสวนแก๊ง ฉากนี้มีความอบอุ่นและมุกขำขันในการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ระหว่างจิ๊บกับเคนช่วยเติมเต็มเรื่องราว จิ๊บและเคนพบกับหัวหน้าแก๊งในที่ลับ เกิดการเผชิญหน้าที่ทั้งลุ้นระทึกและฮาในคราวเดียวกัน ฉากบู๊สุดมันเต็มไปด้วยแอคชั่นและมุกคาแรคเตอร์ของจิ๊บที่สร้างสีสัน บทสรุปความลับของแก๊งถูกเปิดเผย หลังผ่านเรื่องราววุ่นวาย จิ๊บได้เรียนรู้และเติบโต เขากลับเมืองไทยพร้อมกับเรื่องเล่าและประสบการณ์แปลกใหม่ ฉากจบเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความรู้สึกอิ่มเอมใจ พร้อมฝากข้อคิดเรื่องการเปิดใจรับวัฒนธรรมใหม่ๆ